พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่ 20 ธันวาคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณเคนคลา ไอดาโฮ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ผมจะให้อะไร อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อ 3 ถึง 8 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรม2โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 9 แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า การที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้ว เพราะความอ่อนแอมีที่ไหน เดชของเราก็มีฤทธิ์ขึ้นเต็มขนาดที่นั่น เหตุฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงภูมิใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้า เพื่อฤทธิเดชของพระคริสต์จะได้อยู่ในข้าพเจ้า คุณเคนคลาเป็นพยานว่า
ทุกวันคริสต์มาส ผมรู้สึกหดหู่เล็กน้อย ในช่วงเทศกาลนี้ คริสเตียนทำหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อทำให้ชีวิตเป็นพรสำหรับผู้อื่น แต่ผมไม่สามารถทำได้ เนื่องจากอายุของผมขัดขวางไม่ให้ผมขับรถ หรือทำกิจกรรมที่ต้องใช้แรงมากได้ อย่างไรก็ตาม วันคริสต์มาสครั้งหนึ่ง ผมยังคงได้ยินเพลงเด็กน้อยมือกลอง ซึ่งเปลี่ยนความสนใจของผมจากสิ่งที่ทำไม่ได้ ไปสู่สิ่งที่ทำได้ เนื้อเพลงอธิบายว่า เด็กชายมือกลองตัวเล็ก ไม่สามารถซื้อของขวัญ หรือทำสิ่งที่กล้าหาญให้กับพระคริสต์ได้ ดังนั้น เขาจึงไม่คิดว่าจะมีอะไรที่จะถวายแก่พระองค์ แต่แล้วเขาก็นึกได้อย่างหนึ่งว่า เขาสามารถเปิดเพลงถวายแด่พระเยซูได้ ดังนั้น ผมจึงเลิกคิดถึงสิ่งที่ผมทำไม่ได้ และเริ่มจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ผมทำได้ ผมสามารถอธิษฐานได้ ผมสามารถร่าเริง และเป็นมิตรกับคนที่ผมพบที่บ้านพักคนชรา ผมสามารถเฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซูที่คริสตจักรของผม บางครั้ง พระเจ้าช่วยให้เราทำสิ่งที่เราไม่คิดว่าจะทำได้ และพระเจ้าทรงได้รับเกียรติ แม้แต่การกระทำเล็กๆน้อยๆของเรา หากเราทำถวายเกียรติแด่พระเจ้า เช่นเดียวกับเด็กชายมือกลองตัวน้อย ที่ทำทุกอย่างเต็มที่เพื่อพระเยซู เราสามารถทำได้ดีที่สุด และถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการรับใช้ของเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ แทนที่จะสนใจในสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่มี ข้าพเจ้าจะถวายสิ่งที่มีอยู่แด่พระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่รู้สึกว่าตนเอง มีเพียงสิ่งเล็กน้อยที่จะถวายแด่พระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อพระองค์ ในทุกวิถีทางที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะสามารถทำได้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ